เกิดของกระผม พินิจ จันทรสุรินทร์ ปฏิบัติสัมมาสัมปฏิบัติสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ ตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ ประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ถือว่าเป็นศาสนาสูงสุดของโลก ข้าพเจ้าได้เกิดมาเพื่อเป็นทาส ของพระเจ้า พระธาตุลำปางหลวง โดยตลอด ก็ขอสิ่งใดก็ตามที่ปรารถนาสิ่งใดสิ่งได้ล่วงล้ำกำกายด้วยเจตนาก็ดี บ่เจตนาก็ดี ขอพระธาตุเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอโหสิกรรมให้ผม พร้อมด้วยลูกเต้าหลานเหลนและบริวารทั่วไปเจม และในโอกาสเดียวกันนี้ ในวันคล้ายวันเกิดนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ขอพระธาตุเจ้าจงโปรดปกปักรักษาคุ้มครองประทานพรให้ความสำเร็จ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสำเร็จผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ผมจะได้ลงเลือกตั้ง ซึ่งอยู่ในเขต 4 ผมได้เบอร์ 7 และเขต 3 จรัสฤทธิ์ก็อยู่เบอร์ 3 ก็ขอพระธาตุเจ้าจงเปรียบเนรมิตขอ ประชาชนทั้งสองเขตได้ไปลงคะแนนเพื่อจะปฏิบัติหน้าที่ที่ดีที่สุดเพื่อแก้ปัญหาความยากจนเพื่อเศรษฐกิจของประเทศต่อไป เพื่อประชาชนได้มีกินมีใช้ มีความสุขตลอดชีวิตยิ่งไปยิ่งไป สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาปาภูตา อะตุลานุภาวา จีรัง ปะติฏฐาลัมภะกัปปะ ปุเร เทเวนะ พุตตา อุตตราภิคยา นะมามิหันตัง วรชินะธาตุง กุมารกัสสปะ นะระสะธาตุโย เมขิยมหาเถโร กนะธาตุง ทะเปติ มหาฐาเน เจติยัง ปูชิตา นระเทเวหิ อะหัง วันทามิ ธาตุโย สาธุ ภันเต ไป เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวปวด